เอาไปขายใคร
อืม
ใครรับซื้อ
ค่ะ
รับจำนำไว้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ จะมาถ่ายเมื่อไหร่ถ้าเขาไม่จำนำต้องถ่าย
อ่า อืม
ไอ้นี่ไม่มีใครถ่ายแน่นอนไปถามเด็กก็ยังรู้ถามไอ้สสไอ้พวกห้าร้อยที่อยู่ในสภามันก็ต้องรู้ผมบอกท่านได้เลยว่า
ค่ะ
ถ้าเผื่อตันละ ตันละ อ่าหมื่นห้า ตกกิโลละสิบห้าบาท
ค่ะ
ผมถามประชาชนอยากจะซื้อข้าวสักห้ากิโลเจ็ดสิบห้าบาทมีใครหน้าไหนเอามาขายไหมอยากซื้อจริงๆแต่นี่ไม่ได้มันเอาไปขายตันละ เก้าพัน
เก้าพัน
ซื้อรับซื้อหมื่นห้า
หมื่นห้า
เอาไปขาย เก้าพันประชาชนอยากจะซื้อบ้างอ่ะกิโลละเก้าบาทอ่ะเอามาหน่อยดิ
อืม ได้ไหมล่ะ
ไม่ให้ไม่ให้ส่งออกนอกไอ้คนที่ไปซื้อก็คือรัฐบาลนี่แหละ
ค่ะ
ไปเจรจากับกลุ่มตะวันออกกลางปีที่แล้วไอ้เหมือนกันอีรอบเดียวกันเขาก็รับซื้อ
นี่อาจารย์หมายความว่ารัฐบาลมาซื้อประชาชนที่หมื่นห้าแต่รัฐบาลไปขายแค่เก้าพันก็ขาดทุนสิคะ
ไปขายเองไปขายเอง ไปขายเก้าพัน ก็ขาดทุนแต่
ตั้งหกพัน
ส่วนต่างอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
ผลประโยชน์ได้คิดง่ายๆครับทำไมน้ำถึงไม่ท่วมอีกจังหวัดทางนะสุพรรณบุรีอ่ะทำไม
ค่ะ อืม ที่ปลูกข้าว
เขามีเอี่ยวไหมตรวจสอบที่ว่านักการเมืองใหญ่ๆมีเอี่ยวตรงนั้นไหม
อืม ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นนักการเมืองใหญ่ๆที่หน้าเหลี่ยมๆอ่ะรู้จักกันไหม
ค่ะ
ไปเปิดตลาดขายไหม
อืม
ผมว่าต้องสืบสื่อก็ไม่เจาะไม่ลึกก็แค่เดี๋ยวแตะหน่อยพอหมดฤดูก็หมดไปผมบอกเลยรัฐบาลประชาชนผมคุณท่านอาจารย์อยากซื้อข้าวบ้างอ่ะ
ค่ะ อืม
ตันละ เก้าพัน อยากจะเก็บไปสักปีไว้แจกชาวบ้านอ่ะ
ได้ไหมล่ะ
ให้ไหมล่ะขอซื้อทุกคนน่ะเราประชาชนเรามีหกสิบเจ็ดล้านคน
ค่ะ
เราอยากซื้อแม่งสักหกสิบเจ็ดล้านตันอ่ะเอามาเก็บไว้กินทั้งชีวิตเลยอ่ะให้ขายให้เราได้ไหม
อืมได้ไหม
ไม่ต้องไปขายมากมาย
ค่ะ
แค่นี้เองไปถามเด็กๆก็รู้ทั้งประชาธิปัตย์ทั้งเพื่อไทยปิดปากเงียบ
ค่ะ
ปิดมีปากเหมือนกับมีตูดพูดไม่ได้ไม่อยากจะพูดเลยมันไม่เห็นทำเพื่อปกป้องประชาชนเลย
ค่ะ
แล้วเวลาเลือกตั้งก็ไปนับพี่น้องครับช่วยนับญาติหน่อยไม่รู้เป็นพ่อผมเป็นญาติกันตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่คือความห่วยความวิบัติของนักการเมือง
ค่ะ
ผมไม่อยากจะเรียกพสสเรียกว่าพนักงานบริษัทเพื่อไทยพนักงานบริษัทประชาธิปัตย์
ค่ะ
อย่าแอะนะแอะเดี๋ยวคราวหน้าไม่ให้ลงสมัครนะเงินเดือนไม่ได้นะ
อืม อืม
พอเราการสอบทีก็อ่ะเท่าไหร่ถ้าเพิ่มในทุนอยากจะรวยเคาะกระมังมาลงมาเท่าไหร่เท่าไหร่ลงขันขึ้นมาเสร็จแล้วก็แบ่งคนจนมีสิทธิ์ไหมคนจนๆอย่างท่านอาจารย์ไม่มีเงินไปลงขันอย่างคุณอยากจะลงบ้างอ่ะ
ค่ะ อืม
เป็นใครรวยอยู่ไหนพ่อทำอะไร
อด <laughs>
แม่ทำอะไรมีกิจการไหม
ค่ะ
ไม่มีถ้าลูกคุณหนูโอ้พ่อมีกิจการใหญ่โตมาเลยลูกมาเลยมาลงแล้วบ้านเมืองไทยจะอยู่ไงคนจนมีสิทธิ์ไหมมีมีสิทธิ์จนต่อไป
อืม นามสกุลใหญ่ ค่ะ ถ้างั้นอาจารย์มองว่าไม่ว่าจะฝ่ายไหนไม่ว่าจะพรรคอะไรก็ตามแต่จะรัฐบาลหรือว่าจะฝ่ายค้าน
ครับ
นักการเมืองขาดจริยธรรม
มันมันขาดเพราะผมบอกกันมันล้มเลยล้มละลายตั้งแต่ตอนที่เอาระบบของอีฝรั่งเศสมาผสมกับอังกฤษ
ค่ะ
มันไม่มันเจ๊งแต่ตอนนั้นแล้วทำไมเขาไม่อยู่อย่างบรูไนเป็นไงนั่นระบบราชาธิปไตยนะครับพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับประชาชนร่มเย็น
ค่ะ
มาเลเซียมาเลเซียเขามีทั้งสามสี
อืม
สีแขกอินเดียสีจีนสีพวกมาลายูเขาไม่เห็นตีกันเลย
ค่ะ อืม
อังกฤษโคตรไพร่เลยพรรคเลเบอร์เป็นนายกรัฐมนตรีคนไพร่เขาเลือกไพร่ไพร่ไพร่จอห์นเมเจอร์ตาบอดด้วยยังได้เป็นเลยแล้วแล้วทำไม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 คนไทยจะต้อง
ค่ะ อืม
คือ
ไพร่ผู้ดีแบบไพร่แบ่งกันได้อาจารย์เห็นไหมอังกฤษใครพรรคอะไรเป็นไพร่
อืม ค่ะ
ผมผมอยากต่อยอดอาจารย์
เอาเลยอาจารย์เอาเลยครับผมชัก
ค่ะ
ฮะว่า
มันเขี้ยวตรงนี้แล้ว
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย แม้เราจะมีการเลือกตั้ง
ค่ะ
ครับ
เราจะมีรัฐธรรมนูญ เราจะมีสภา
ครับ
เราจะมีพรรคการเมืองตั้งหลายพรรคนะฮะ
ฮะ
แต่เราต้องรู้ว่าประเทศนี้ไม่เป็นประชาธิปไตยครับ
ฮะ
เป็นเพราะว่า
เพราะว่าระบอบการปกครองนะฮะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ก็อยู่ในมือคณะราษฎรนะเป็นอำนาจของคนส่วนน้อย
ค่ะ
ท่านผมอยากจะอธิบายเดี๋ยวประชาชนจะสับสนนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์พูดมาถูกเป๊ะเลยนะฮะแต่ผมต่อยอดหน่อยเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่า
ครับ เอาเลยอาจารย์เอาเลยครับ
จริงๆแล้วคำว่าระบอบนั้นคืออะไร
ครับ
ระบอบประชาธิปไตยนะฮะเรียกเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะฮะเรียกว่าระบอบ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหลักการปกครอง
หลักการครับ
อืม
ระบอบประชาธิปไตยในสิ่งที่อธิบายง่ายที่สุดคืออำนาจเป็นของใครระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับกลไกต่างๆของรัฐนะที่ไปดูแลประชาชนอยู่เนี่ย
ครับ
เขาขึ้นต่อผู้ปกครองนะเขารับใช้ผู้ปกครอง
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เขาเปลี่ยนผู้ปกครองจากคนส่วนน้อยเนี่ย กลไกรัฐรับใช้บุคคลไม่ได้ฮะ
ครับ
ค่ะ
เขาถึงไปเปลี่ยนให้เป็นประชาชนเป็นผู้ปกครองไงฮะ ประชาชนเป็นผู้ปกครองคืออำนาจเป็นของปวงชนเนี่ยไม่ใช่เสียงข้างมากนะฮะ
อืมเป็นของปวงชน
เป็นของปวงชนนะแปลว่าเจ้าของอำนาจส่งคนขึ้นไปปกครองนะคือประชาชนนั่นแหละ
ค่ะ
ผู้ผู้บริหารประเทศทั้งหลายเนี่ย
เป็นตัวแทน
ถึงต้องรับใช้ประชาชนไงฮะ
อืม
กลไกรัฐก็ต้องรับใช้วันนี้มันไม่ใช่อำนาจของปวงชน
ค่ะ
มันอำนาจของคนไม่กี่คนที่ไปตั้งพรรคและเอาเงินมาลงขันอย่างที่อาจารย์พูดนะฮะ
ของแค่กลุ่มคน
อาจารย์ครับผมบอกได้เลยว่า อำนาจเป็นของ
ปวงชน
ผู้ซื้อ
อ้าว
ซื้อแล้วปวงชนมีไหนเอาไปแล้วเสียงละพัน
ก็นั่นแหละครับ
ค่ะ
คือ
เงินมาผ้าหลุดเงินไม่มากาไม่เป็น
อืม
เนี่ยมันซื้อไปแล้วแล้วจะเอาอะไรอย่างมันเขาซื้อไปแล้วประชาชนขายไปแล้วจะเอาอะไรอาจารย์
อาจารย์ครับถ้าอำนาจเป็นของประชาชนแล้วเนี่ย ประเทศอินเดียนะคนจนมากกว่าประเทศไทยนะฮะอาจารย์ไปซื้อเสียงที่อินเดียไม่ได้
ค่ะ
แต่ซื้อเมืองไทยได้ไงอาจารย์
นะครับ อ้าว
อืม
เพราะขายแล้ว
ก็ถามว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อ่าทำไมเป็นอย่างนั้น
เราเราต้องอธิบายว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คือประชาชนเจ้าของอำนาจเนี่ยเขาไม่เป็นผีบ้าหรอกครับจะไปเลือกคนมาขูดรีดตัวเองไปออกกฎหมายมากดหัวตัวเอง
ค่ะ
บีบคอปล้นประชาชนอาจารย์อย่าลืมว่ารัฐบาลปล้นประชาชนด้วยกฎหมายนะ
ครับ
ค่ะ
มีแต่รัฐบาลของ คนส่วนน้อยเนี่ยรัฐบาลเผด็จการเนี่ยที่อยากออกกฎหมายก็ปล้นบีบคอประชาชนถ้ารัฐบาลของประชาชนเนี่ยไม่มีผีบ้าเนี่ยเขาเลือกคนไปขูดรีดตัวเองไม่มี
อาจารย์ผมชอบคำว่าผีบ้ามากเลยผมว่าคนไทยเนี่ยอาจารย์
อ่าค่ะ
มีอะไรผิดปกติในสมองอาจารย์
ทำไมคะผิดปกติยังไงคะ
คือคนเราเนี่ยอาจารย์จะไม่มีจริยธรรมอย่างอาจารย์มีไม่กี่คนมันเป็นเผ่าพันธุ์อาจารย์รู้ไหม สุนัขป่า
ค่ะ
ฝึกไม่ได้
อืม
หมาจิ้งจอกฝึกไม่ได้แต่ถ้าเผื่อ
ค่ะ
Golden Retriever German Shepherd ฝึกได้ผมว่าเผ่าของเราเผ่าพันธุ์เราเนี่ยมันผสมไปผสมมา
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่งั้นอาจารย์
อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้ไหมอาจารย์อ้าวทำไมทำไมเราเห็น
เขาเขาอย่างนี้เขาบอกว่า
ค่ะ
จิ้งจกเดี๋ยวขอนิดเดียวอาจารย์จิ้งจกมีสองหางกาบหมามีแปดขากาบ
อืม ค่ะ
ต้นกล้วยออกลูกประหลาดกาบ
อาจารย์มองว่าเป็นเพราะอะไรอะคะ
ชนชาติไหนบ้าง วัฒนธรรมจารีตประเพณีการที่เราหล่อหลอม
ถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองไปว่าวัฒนธรรมประเพณีซึ่งมีตั้งแต่โบราณกาลสั่งสมกันมาเป็นเรื่องไม่
ไม่ใช่ฮะ
อาจารย์
ดี
คนไทยเสียกรุงเพราะคนไทย
เพราะ
คนไทยแพ้สงครามก็แพ้คนไทย
เพราะระบอบเผด็จการนั่นแหละครับอาจารย์ให้ผมอธิบายอย่างนี้หนึ่งเขาห้ามโทษอยู่สองอย่างนะผู้
ค่ะ
ฮะฮะ
ปกครอง
ค่ะ
ห้ามโทษธรรมชาติและห้ามโทษประชาชน
อืม ค่ะ
ประชาชนเป็นอย่างไรก็เพราะผู้ปกครองนั่นแหละไม่ทำให้เขา
ไม่ชี้
คุณมีหน้าที่ทำให้เขา เอาผมเอางี้ดีกว่าครับว่า
ค่ะ
เส้นแบ่งระหว่างคนกับสัตว์เนี่ย พระพุทธเจ้าประกาศไว้เมื่อ สองพันหกร้อย ปีก่อนนู่นนะ
ฮะ
มนุษย์เป็นเวไนยสัตว์
ค่ะแปลว่า
แปลว่าเป็นสัตว์การเมืองฮะ
ครับ
ค่ะ
เวไนยสัตว์คือคือสัตว์ที่สามารถนับถือศาสนาได้ศาสนาก็คือการเมืองนี่แหละครับเอาไปปกครองมนุษย์ใช่ไหม
อืม
หมูหมาเป็ดไก่มันมีสังคมมันหมดนะ
ใช่
มันมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่มันนับถือศาสนาไม่ได้
อืม
สอนให้มันฉลาดได้ไหมได้ครับแต่มันมีการเมืองไม่ได้
ค่ะ
มันเลือกตั้งประธานาธิบดีไม่ได้มันเลือกตั้งสสไม่ได้เพราะ
อืม อืม
มันไม่ไม่ใช่สัตว์อย่างมนุษย์
ไม่ใช่วินัยสัตว์
ฮะเพราะฉะนั้นมนุษย์คือสัตว์การเมือง
ค่ะ
นะฮะและทีนี้เส้นแบ่งระหว่างคนล้าหลัง กับคนก้าวหน้าเนี่ยเส้นแบ่งทางการเมืองนะทีนี้
ค่ะ
การเมืองคือคนหนึ่งก้าวหน้าคนหนึ่งล้าหลังเขาแบ่งกันที่ไหนฮะ
อืม
แบ่งกันที่ระบอบครับ
ค่ะ
ระบอบเผด็จการเนี่ยทำให้คนล้าหลังนะฮะอาจารย์ฮะ
ครับ
ปกครองกดขี่ขูดรีดต้องให้อย่าให้รู้ รู้ไม่ได้เห็นไหม
ค่ะ
ไหว้อะไรก็ต้องให้ไปไหว้ไปขอหวยตามต้นตะเคียนนู่นต้องให้เขาอยู่อย่างนั้น
อืม
อันนี้เผด็จการเพื่ออะไรกูจะได้ประโยชน์
ครอบงำได้
นะ
คือ
ถ้าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่งั้นนะคนจะมีความก้าวหน้า
ค่ะ
ระบอบประชาธิปไตยนี้ คนคิดจะไปปกครองกันเอง
อืม
ไม่ให้คนอื่นมาปกครองแล้วพวกเรามันถูกจัดการอย่างนั้น
ค่ะ
มันถึงมีการลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงการปกครองไงฮะ
อ่าค่ะ
ครับอ่า
เพราะฉะนั้น
อาจารย์ธวัช
ผมผม
ความก้าวหน้า
ชัย
ผมผมขอผมขอบอกให้อาจารย์อันหนึ่งก่อน
กับความล้าหลังมันมันอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
อาจารย์ผมอ่านในกรอบที่ทำให้เราต่างจากที่อื่นอาจารย์
อืม
วิธีปฏิบัติหลักพุทธเจ้าดีๆแต่วิธีปฏิบัติได้ผิด
ค่ะ
พระผู้สอนเนี่ยขาดสมรรถภาพ
หมายความว่ายังไงคะ
สอนให้คน ทำไมอาจารย์วัดเวลามีงาน
ค่ะ
มีจำบะ
อืม
ขายเหล้า เชือดไก่
ค่ะ
เล่นการพนัน
อืม
ครบอบายมุขทั้งหมดเลยเวลาผมไปดูงานวัดนะถ้าไม่มีจำบะไม่มีปลาลูกโป่งไม่มีฆ่าสัตว์ไม่มีดื่มเหล้าไม่ใช่งานวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปดูงานวัดแคทอลิกเขาเรียกกราวแฟร์ไม่มีเลย
ค่ะ ถ้าอาจารย์ทางท่านชิงชัยมองว่าในส่วนของการที่คนเอามาปฏิบัตินี่แหละคือคนคือคนเป็นคนผิดถูกต้องไหมคะท่านชิงชัยมองว่าคนผิดคือขึ้นอยู่ผู้ปกครอง
ใช่
ก็เขา
อาจารย์
แต่
ระบอบ
นะคะ
ผมแต่ผมมองผมมองว่า
มันผิดไงฮะ
อาอาจารย์มองว่า
กรอบกรอบวัฒนธรรมจารีตประเพณีอย่างคำสอนสุนทรภู่เนี่ยรู้รักษาตัวรอดไปยอดดีเรียนไปเป็นเจ้าคนนายคน
ค่ะ อืม
รู้อ่าหรือหมาเขาหมูก็จะหามอย่าเอาคานเข้าไปสอด
ค่ะ
คนไทยเนี่ยถูกตรงนี้หล่อหลอมมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย แล้วบูชาใคร
ค่ะ
บูชาขุนแผนผู้ชายที่มีเมียเยอะแถมไปตั้งชื่อพระอีก
ค่ะ อืม อืม
ถ้ามีคนเราเนี่ยอาจารย์มันมีทฤษฎีชั่วบริสุทธิ์เลวบริสุทธิ์ถ้าเลวอย่างแสนสาหัสกันแล้วคนจะยกยอมรับเลยผู้ชายมีเมียสองคนเจ้าชู้สามคนอ่ะมีสามตามตำราพอสี่ห้าพอสิบเอาเต็กกออ่ะพอมียี่สิบคาสโนวาพอมีเยอะๆแล้วฆ่าลูกด้วยโอ้ขุนแผนทำเป็นรูปพระ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ผมผมว่าอาจารย์ไม่ได้พูดอะไรผิดเลยนะฮะ
อาจารย์ถ้าอย่างนั้นค่ะ ค่ะ
ทำไมไม่ได้พูดอะไรผิดฮะ
<laughs>
ประเทศไหนก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละครับ
อืม
แต่
ค่ะ
เขาถึงต้องเปลี่ยนเนี่ยฮะ เผด็จการเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ระบอบเผด็จการทำให้คนเป็นอย่างนั้นเขาถึงเปลี่ยนว่าที่มันเป็นอย่างนี้
ฮะ
เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่า
ฮะ
ระบอบการปกครองที่ผิดเผด็จการเนี่ยแหละสร้างให้พระผิด
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะคุณไม่ได้ใช้อำนาจของปวงชนนะ
อืม
วันหนึ่งเขาเปลี่ยนอำนาจเป็นของประชาชนอาจารย์ไปเป็นนายกนะ
ค่ะ
ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยนะอาจารย์เห็นอย่างนี้แล้วอาจารย์ปล่อยไม่ได้เลยนะประชาชนเขาเล่นงานเลย
อืม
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 ฝรั่งเมื่อก่อนก็ไม่ได้ต่างกับเราหรอกครับไม่ได้เจริญเท่ากับเรา
ค่ะ
ฮะ
พวกเรายังรู้จักผิดรู้จักถูกเมื่อก่อนฝรั่งฆ่ากันกิน
ครับ
นะฮะเขาถึงต้องเปลี่ยนให้อำนาจนั้นมันเป็นของปวงชนเมื่ออำนาจเป็นของปวงชนแล้วครับ
ค่ะ
พระที่เช่าเข้าไปบวชเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์รู้ไหมคนไปบวชเขาสัมภาษณ์นะคำว่าขานนาคนี่คือสัมภาษณ์นั่นแหละ
ครับ ฮะ
ว่าคุณปฏิบัติอันนี้ได้ไหม
ฮะ
อืม
ถ้าปฏิบัติไม่ได้แล้วให้บวชไม่ได้
ค่ะ
ฮะ
แล้วคุณรับว่าปฏิบัติแล้วทำผิด
อืม
คุณต้องโดนโทษอะไรบ้าง
ฮะ
คุณจะเป็นพระสังฆราชยังต้องปาราชิกยังต้องสึกเลยฮะ
ค่ะถ้า
ครับครับ
เห็นไหมฮะ
ทำผิด
เดี๋ยวผม
อะไรที่มันทำให้ความชั่วทั้งหลายมันดำรงอยู่ในสังคมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะ
ก็เพราะเผด็จการปกครอง
เดี๋ยวผมจะเสริมให้อาจารย์อันหนึ่ง
ค่ะอาอาจารย์วิชัยเสริมว่า
ใช่ไหมฮะ
อย่างพวกอิสลามเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีพระ
อืม
แต่ทำไมเขามีมุจาฮิดีน มีฮาบูสยาบ มีพวกอุสตาด
ค่ะ
มี บี อาร์ เอ็น ผู้ผู้ที่ยอมตายเพื่อศาสนาเขาทำฮิญาบได้เลยตาย เพื่อรักษาความถูกต้องชีวิตนี้อุทิศศาสนาผมถามว่าศาสนาของไทยเราเนี่ยมีใครบ้างจะตายเพื่อหลวงพ่อ <laughs> จะตายเพื่อ
มันไม่ไม่ใช่
ค่ะ
อ่ะ
อย่างนั้นหรอกครับอาจารย์
มันมันไม่มีนะมันไม่มีนะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาถกเถียงกันนะคะในเรื่องของในเรื่อง
มันไม่มีนะอาจารย์นะ
อันนี้คือปรากฏการณ์ไงฮะ
ของ ค่ะ เดี๋ยวเราพักชมสิ่งน่าสนใจสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อนนะคะท่านผู้ชมคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่แล้วเดี๋ยว
นะ ครับ
ครับ
กลับมาฟังท่านผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านวิเคราะห์ปัญหากันต่อนะคะในช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ช่วงที่สองของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะท่านผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็นกับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองท่านได้นะคะทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะที่หมายเลข สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง พิมพ์ สิบสาม เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ สี่แปดเก้าศู ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะคะ กลับเข้ามาพูดคุยกับผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสองกันต่อค่ะ เมื่อสักครู่ค่ะ จริงๆแล้วเราค้างค่ะ ในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะ
ครับ
กลับมาพูดคุยกันในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวก่อนค่ะ
เอา ครับ
อาจารย์วิวัฒน์ชัยค่ะ
เอาคืออย่างนี้คือรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะขายข้าว จี ทู จี
ค่ะ
G คือ government to government
อืม
คือ government ไทยกับ government ต่างชาติแต่ผมไม่ต้องการผมต้องการเป็นจี
ค่ะ ตรงเลย ทำไมอะคะ
ทู พี จากรัฐบาลไทย
อืม
to the Thai people ผมเราเรามีองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นแล้วประชาธิปัตย์เป็นคนแบ่งเองมีอบตมีเทศบาลตำบลมีเทศบาลเมือง
หมายความว่า ค่ะ
เทศบาลเหล่านี้ ผมจะไปซื้อข้าวหอมมะลิมันขายผมถุงละสองร้อยห้าสิบ
อืม แพงมาก
ถุงละสองร้อยห้าสิบ ถุงหนึ่งมีห้ากิโล
ห้ากิโล
กิโลละเท่าไหร่ครับกิโลละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท ค่ะ
ตันเท่าไหร่ครับพันตันละห้าหมื่น
อืม
บ้าหรือเปล่าตันละห้าหมื่น
ค่ะ
แล้วมันมันรับจำนำข้าวตันละสองหมื่น
อืม
แล้วไปขายตันละหมื่นห้าข้าวธรรมดาไปขายตันละ เก้าพัน
ค่ะ
ผมอยากให้อบตเหล่านี้ที่มันมีเงินสำรองเนี่ยสต็อกข้าวไว้อยากจะให้ไปเรียกอบตธงฟ้าเห็นก็ชอบอะไรก็ธงฟ้าธงฟ้าขายถูกสภาก็ธงฟ้ารัฐบาลธงฟ้าหน่อยได้ไหม
อืมอืม
อบตทุกอบตเก็บข้าวสำหรับคนที่ไม่ที่ไม่มีกิน
ค่ะ
ข้าวนักโทษอะซื้อตันเท่าไหร่
อืม
ผมไม่อยากจะบอกเรือนจำอะครับซื้อตันละสองหมื่น
เท่าไหร่คะ สองหมื่นแค่นั้นเอง
สองหมื่นเต็มอัตราศึกทุกเรือนจำทั่วประเทศ
อืม อืม
เนี่ยผมบอกว่าให้สต็อกหนึ่ง กระทรวงมหาดไทยกรมราชทัณฑ์ทุกกรมห้ามสั่งซื้อข้าวเองห้ามรับเงินใต้โต๊ะ
ค่ะ
สั่งไอ้นี่ไปขายแล้วดูซิเราจะได้กำไรไหมนี่เอาไปขายต่างชาติ
อืม
เก้าพัน
ค่ะ
ก่อนจะขาย เก้าพัน เปิดฉากให้คนไทยที่มีปัญญาอยากจะซื้อผมอยากบ้านเราเป็นประเทศเกษตรกรนะครับเวลาไปเห็นไหมสมุทรสาครสมุทรสงครามเขาเอาเกลือมาตั้งขายตั้งขาย
ค่ะ
ผมอยากให้ชาวนาแต่เมืองไทยเนี่ยเนี่ยตั้งแต่ถนนพหลโยธินไปเชียงใหม่ถนนไอ้ไปทางโคราชเอาข้าวมาวางบนถนน
เอาข้าวมาตั้งขาย ค่ะ อืม
ให้ขายกันเองสิ มันมันจะท้องขึ้นตายไหม
อืม
มันจะอดอยากปากแห้งรัฐบาลจะน้ำลายยืดไหมลองขายเองทางไปสุพรรณมาตั้งขายเลยแทนที่จะขับรถไปสุพรรณข้าวจ้าถุงละร้อย
ค่ะ อืม
อ่ะ
จะเป็นยังไง
ดูสิ มันจะยากยากตรงไหนไอ้ถุงพลาสติกก็ปิดสิอบตแม้ส่งเสริมกันองค์การบริหารส่วนตำบล
ค่ะ
ผมจะบอกให้เอโอท็อปบ้าบอเนี่ยถ้าไม่รู้จักเจ้าหน้าที่มันไม่ขายให้
อืม
เจ้าหน้าที่ของรัฐแหละตัวหักหัวคิวรู้ซะบ้างยังก็ทำใช่ไหมท่านอาจารย์ก็รู้ท่านอาจารย์เป็นนักการเมืองท้องถิ่นทำไมดีจริงมันเก็บหัวคิวหมดทุกอันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นตรงที่เสียหายรัฐบาลผมอยากจะรัฐบาลแกล้งรู้หรือแกล้งโง่กันแน่
ค่ะ
ต้องแก้ครับผมว่าต้องอย่างท่านเนี่ยที่เคยทำงานเนี้ย ไปร่วมมือแต่
ค่ะ
ชาวบ้านไม่เลือก
อืม
พรรคเลือกคนประชาชนเลือกพรรคบ้าอะไรก็ไม่รู้คนจนมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์จนต่อไป
อืม
เพราะเชื่อมันแล้วรัฐบาลก็จบเลยครับเงินมาผ้าหลุดเป็นชอบพูดนะสส
ค่ะ
เงินมาผ้าหลุดเงินมากาเป็น
อืม
ชาวบ้านขายสิทธิ์ตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
แล้วจะมาเรียกร้องอะไรกันนักกันหนาอยู่เอาไปแล้วนี่เสียงละร้อยเสียงละสามร้อยอบตอยู่เอาไปพันหนึ่ง
ค่ะ อืม อืม
สสก็ห้าร้อย
ค่ะ
ทำไมมันจบกันแค่นั้นน่ะ แล้วชาวบ้านเขาจบแค่นั้นจริงๆนะฮะผมจะบอกให้ไม่ไม่มีแล้วเขาก็ถือเขาซื้อแล้วอ่ะสี่ปีซื้อโควต้า
อืม
สิ่งที่จะทำก็คือชักชวนประชาชนเฮ้ยสิทธิ์เสียงเราขึ้นราคาแม่งหมื่นหนึ่งไม่ได้เสียงหมื่นกูไม่เลือกมึง
ค่ะ
มึงมา